いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日を自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと。
เอาอยู่ข้างหลังก็ได้วะ ไอ้โยกขึ้นที่สูงๆกันนี่นะมันจะเห็นโอเคชิคกันแล้วไอ้กบนิดนึงหน่อย แก้ว เทคนิคก็คือ เราได้ช่อผมและช่อหนึ่งอ่ะ เราก็รวบเข้า จากนั้นใช้กิ๊บหนีบไปก่อน ปึ๊บ กันหลุด แล้วทีนี้เราก็เอากระดาษมาม้วนเลย ม้วนไป ปึ๊บ แล้วก็ลูดกระดาษให้มันพ้น ปลายผมไม่ให้ปลายผมโผล่อะ แต่ทีนี้ก็ม้วน สมมติว่าม้วนไปข้างหน้าก็ม้วนมาเลย ม้วนมาเสร็จปุ๊บถอดกิ๊บออกแล้วก็หนีบ ปึ๊บ นี่ฟิลประมาณนี้ โคนก็จะตั้งขึ้น หลังจากม้วนเสร็จนะครับรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการลงน้ำยา ชอบยี่ห้อไหนเลือกยี่ห้อนั้นนะครับ
มือเลยครับมาร์ติเนสโอ้โหสองทีมเยือนครับโดยเฉพาะในจังหวะแรกนี้ครับ จะสิบครับตัดเข้ากลางไปแล้ว
หยอดให้ทั่วครับไม่ต้องกลัวเปลือง
บอลนี่ พุ่งเข้าหากรอบ
หลังจากหยอดน้ำยาเสร็จนะครับร่อนก็จะประมาณนี้นะฮะ แก้ว เป่าได้ มาตัดเก็บทรงอีกทีหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยครับผม ก่อนดัด และกำลังดัด